สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกหก นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ถ้าใครตรงกับลัคนาราศีสิงห์วันเกิดไทยหรือตะวันตกเนี่ย ตรงตามที่แม่หมอระบุเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าสิงห์ สิงห์จ๋าสิงห์ ในเดือนเมษายน หกหก นี้จะมีเรื่องราวชีวิตอย่างไรบ้างนะ <coughs> สองดาบ Queen of Wands นะคะ The Empress นะคะ สามถ้วย หกดาบ หกเหรียญ The Lover Knight of Cups เจ็ดดาบ Justice นะ อีกสักห้าใบสิ เก้าดาบ The Devil The World หนึ่งไม้ The Tower The Chariot เอ่อนักสิงห์กับการเดินทางหรือว่าสมรภูมิของนักสิงห์นี่ดูดูดูแล้วมันจะเป็นเรื่องปกติเนาะ มี สิงห์คนไหนบ้างคะที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับความเครียดเป็นโรคเกี่ยวกับ วิตกกังวลเป็นโรคแพนิคเป็นโรคซึมเศร้าบ้างมีมีใครบ้างที่ยังไม่เป็น แม่หมอเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบหรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็น เพราะชีวิตของคุณเนี่ยมันมันเป็นคนที่มีจิตสัมผัสสูงนะมักจะเจอเจอกับโลกที่มันไม่คาดคิดอะ ศาสตร์แห่งวิญญาณศาสตร์แห่งความลึกลับศาสตร์แห่งการอะไรที่มัน ที่คนอื่นเขาเข้าไม่ถึงอะแล้วเราเข้าถึงกันนะคะแล้วมันเหมือนกับว่าเราจะเป็นคนที่คุยกับใครไม่รู้เรื่องหรืออาจจะเป็นคนที่ว่าคนอื่นเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้นะมันก็มีให้สองแบบสำหรับแม่หมอแม่หมอจะคิดว่าคนอื่นเขาคุยกับแม่หมอไม่รู้เรื่องแล้วกันเนาะ <laughs> เราจะไม่คิดว่าเราคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะนี่เราไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย มันเป็น The Tower อ่ะ มันเป็น The Devil อ่ะมันเป็น The Lover อ่ะ ชีวิตเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่แบบมันต้องเจอกันล้มคลื่น ตึกพังพินาศต่อหน้าต่อตาของคุณในเสี้ยววินาที ไม่ว่าจะเป็นประเด็นความรักก็ดี ประเด็นการงานก็ดี การเงินก็ดี หรือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเจอหมดทุกอย่าง ถามว่าแม่หมอเจออะไรบ้าง เจอทุกอย่างค่ะ ครบเซต <laughs> ไม่ว่าทั้งการเงินก็เคยแบบชนิดว่าติดลบ ติดลบจริงๆนะ จนไม่เหลือ จนมีแต่หนี้สินน่ะ แล้วยังไม่รู้จะทำงานอะไรนะ แล้วเป็นอย่างนี้บ่อยด้วย บ่อยครั้งมันเหมือนวนเป็นวัฏจักรอะคุณ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ การงานอีก จากที่เราโอ้โหตั้งอกตั้งใจว่าทำงานนี้ฉันจะต้องทำสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเหนื่อยยากขนาดไหน เอ่อ ไม่ว่าจะต้องกินอยู่กลางแดดกินการทรายกินการแดดอะไรก็แล้วแต่ท้าแดดท้าฝนแบบสีทนได้ขนาดไหนเราก็ทนได้แต่สุดท้ายแล้ว ธุรกิจที่ทำก็เป็นไงคะ ล้มคลื่นต่อหน้าอีก ไปไม่รอดอีก เอ่อ เจอหลายครั้งด้วยนะคะ ไม่ ไม่ใช่ครั้งเดียวดังนั้นจึงเป็นคนที่เปลี่ยนอาชีพบ่อย ถูกปะความรักก็เหมือนกัน อื้อหือ ฟูมฟักมา เจ็ดแปด ปี ฉัน ฉันและเธอจะได้ครองคู่กัน แล้วเราจะสร้างฐานะด้วยกัน ปรากฏว่าเมื่อวันที่กำลังจะสุขสมหวังวันนั้นเป็นวันที่คุณถูกทิ้ง <laughs> ชีวิตล้มคลื่นละเลนาด อ่า แน่นอนว่าคุณอาจจะต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้มาละ ถ้าถาม ถามอย่างแม่หมอ แม่หมอผ่านมากี่เรื่องทุกเรื่อง เอ่อ มันก็ไม่ได้ แต่ละเรื่องก็อาจจะไม่ได้ผ่านมาแค่ครั้งเดียวนะ มันอาจจะหลายหลายรอบที่วนอยู่อย่างนี้ ถาม ดังนั้นถามว่าตัวคุณน่ะ เป็นโรคซึมเศร้ามาหรือยัง ก็น่าจะเป็นมาแล้วแหละ ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหม ก็อาจจะเป็นอยู่ <laughs> แล้วดีขึ้นยังไงก็นั่งทำสมาธิ ถูกไหม ชีวิตคุณเป็นคนที่ ใจเขาเรียกว่าเป็นคนใจสิงอะ ใจรักผู้อื่น ใจใหญ่นะ คุณเป็นคนที่มีความมีเมตตานะ มีคุณธรรมสูงมาก เป็นคนตรง เป็นคนมีความคุณธรรม เป็นคนที่ลุยอะค่ะ เป็นคนลุย เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบคุณ และคุณก็ไม่คิดจะเอาเปรียบใคร คุณไม่เคยไปเอาเปรียบใคร แต่ถ้าใครมาเอาเปรียบคุณ คุณก็จัดการเต็มที่แบบลงดาบฟัดเดียวจบนะคะ คิดถึงคุณพลสมัยแต่ก่อนนะที่เขาจะมีความ เฉียบขาดอะ ลักษณะคุณก็เป็นแบบนี้ อ่าฮะ ใน ในชีวิตของคุณนะด้วยบุคลิกคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย คุณมักจะเจอเจอคนที่โกงคุณไหม ลับหลัง คิดไม่ดีกับคุณนินทาว่าร้ายคุณไหมโอ้ยแม่หมอทุกวันนี้ก็ยังโดนอยู่ โดนตลอดเวลาแหละจะรู้สึกชิน อันนั้นไม่เท่าไหร่ชีวิตอาจจะเคยโดนโจรกรรม ขโมยทรัพย์สิน อ่า แม่หมอเคยมาไหม เคยแล้ว ชีวิตคุณอาจจะเคยเจอเจอคดีความ แม่หมอเจอมาหรือยัง เจอมาแล้ว อ่ะ แม่หมอไม่เคยเจออะไรบ้าง เรื่องดีๆค่ะ ยังไม่เคยเจอ อย่างเช่นถูกหวย เออ ยังไม่เคยเจอ เออ แต่ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีเนี่ย มัน มันโดนมาหมด อันนี้คือชาวสิงห์นะ ชาวสิงห์คุณเป็นแบบนี้ แต่ถามว่า เฮ้ย แล้วชีวิตเราจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดไหม ไม่นะ ดูตามหน้าไพ่แล้วไม่ใช่งั้น อ๋อ ชีวิตของคุณเป็นคนที่ คนที่ยิ่งใกล้ชิดมากเท่าไหร่ คนที่ยิ่งคุณรักมากเท่าไหร่ คนนั้นยิ่งเป็นศัตรูกับคุณนะคะ เอ่อเหมือนกับคนที่คุณรักคนที่คุณไว้ใจเนี่ยคือคนที่เป็นอสรพิษกับคุณได้มากที่สุด พูดง่ายๆยิ่งห่างไกลจากคุณยิ่งไกลจากคุณยิ่งรู้สึกว่าดีและจริงใจกับคุณมากกว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวกับคุณ บางทีคนที่ทำร้ายคุณอาจจะเป็นเครือญาติคุณพ่อแม่พี่น้องคุณเอ่อแล้วแต่นะคะแต่คนที่ช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นเพื่อนใน Facebook หรือใครสักคนหนึ่งที่เพิ่งจะเจอเจอรู้จักกันอย่างเงี้ยชีวิตคุณมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแต่ถามว่าในเดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้แน่นอนที่สุดคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะสิ่งเหล่านี้แน่นอนมันเป็นแค่ชีวิตที่คุณจะต้องเจอเจอมันหนีไม่พ้นมันเป็นชะตาของคุณนะคะชาวสิงห์ค่ะ แต่ว่าในเดือนนี้ของคุณคุณจะได้รับข่าวสาร คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ บางครั้งศัตรูของคุณอาจจะมาเป็นมิตรกับคุณนะคะบางทีบางทีมิตรของคุณก็อาจจะกลายเป็นศัตรูของคุณเขาเรียกว่า ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรนะคะในหมู่มวลมนุษย์ต้องบอกว่าหมู่มวลมนุษย์ <laughs> เพราะจิตใจคนนั้นแปรเปลี่ยนได้ เบาหวิวดั่งสายลมอะค่ะมันไม่ได้หนักแน่นดังภูผานะดังนั้นมันคาดเดาไม่ได้ว่าวันนี้จะเป็นศัตรูหรือพรุ่งนี้จะเป็นมิตร แต่ในเดือนนี้คุณจะเจอมิตร มิตรที่มีจิตวิญญาณสูงคล้ายๆกับคุณมิตรที่เขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมิตรที่เขาจะมาส่งเสริมด้านการเงินก็ดีด้านการงานก็ดีด้านที่อยู่อาศัยก็ดีรวมทั้งความรักคุณจะได้เจอเจอความรัก ในเดือนนี้ชาวสิงห์นะหลายๆคนอาจจะได้มีงานเฉลิมฉลองงานเฉลิมฉลองกับคนรักนะคะอาจจะมีการมั่นหมายหรือแต่งงานหรือมีการเดินทางมาหาของคู่ครองคนรักแล้วก็อาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลกนะ ไปเดินทางไปท่องเที่ยวกับคู่รักของคุณคุณอาจจะได้เจอเจอคู่รักของคุณที่เป็นชายหนุ่มรูปงามสาวรูปสวยแต่ทั้งคู่ไม่ว่าจะหนุ่มหรือสาวเป็นคนที่เก่งแกร่งนะคะ ทำงานเก่งจิตใจอบอ้อมอารีจิตวิทยาสูงนะมีความชาญฉลาดในตัวเองมากๆเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินการทองมันจะเข้ามาหาคุณคุณจะได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายอ่ะเหมือนแบบ ราชินีนะคะดูสิ The Empress กับ The World อ่ะมันก็เหมือนคุณนายที่มีเงินทองมากมายนะแล้วก็ไปเดินทางท่องเที่ยวกับคนรักของคุณน่ะ แบบเป็นการเริ่มชีวิตใหม่ที่ผาสุกนะคะ เอ่อชาวสิงห์เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะหลายหลายคนแม่หมอมองว่าอย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวสิงห์นะคะ รวมถึงคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วแหละ คุณจะเริ่มมีเป้าหมายที่ชัดเจนของตัวเองมีการงานที่มั่นคงมีงานที่รู้สึกว่าเอ้ยงานตัวนี้คืองานของเรา แล้วเราสามารถเอามา ทำให้มันเกิด เกิดเป็นมูลค่าเกิดเป็นอาชีพที่มั่นคงเกิดเป็นรายได้ที่มันเข้ามาหาคุณได้ตลอดนะคะ คุณจะเจอเจองานแบบนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะแต่ถ้าคุณไปสมัครงานแน่นอนที่สุดคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ เป็นงานที่มีความรับผิดชอบสูงเป็นงานที่อาจจะต้องมีการเดินทาง เดินทาง เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายๆคนอาจจะ บอกว่าชีวิตนี้ก็เดินทางตลอดนะ เออ ก็ยังคงเดินทางต่อไปนะคะ เพราะชีวิตของคุณคือชีวิตที่จะต้องลุยไปเรื่อยๆอะค่ะ อ่า บางคนดวงชะตาต้องมีการเดินทางโยกย้ายตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเกิดช่วงไหนไม่ได้เดินทางโยกย้ายก็หมุนค่ะ หมุนที่นอนค่ะ จัดที่นอน จัดห้องครัว จัดบ้าน จัดเตียง จัดอยู่นั่นแหละ หมุนซ้ายหมุนขวานั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับชีวิตคุณจะอยู่นิ่งไม่ได้ มันต้องมีการเคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนพลังงานตลอดเวลานะคะ ชีวิตมันถึงจะหลุดพ้นเคราะห์กรรมได้ ดังนั้นถ้าช่วงไหนคุณไม่ได้โยกย้ายไปที่ไหนเนี่ย คุณก็ลองหมุนที่นอนนะคะ อย่างแม่หมอเนี่ย อาทิตย์หนึ่งหมุนหนึ่งรอบอะค่ะ <laughs> มันจะได้เปลี่ยนพลังงานไง จริงๆก็เหนื่อยนะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังเดินทางอยู่ มันก็จะมีการเดินทางตลอดเวลา เอ่อ คุณก็เหมือนกันนะคะ ในเดือนเมษายนนี้เตรียมค่ะ เตรียม เตรียมเดินทางเพื่อไปรับงานใหม่ งานนั้นอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อาจจะต้องจากบ้านจากครอบครัวไปนะคะ แต่เป็นงานที่คุณจะได้เจอเจอสภาวะแวดล้อมที่ดี สภาวะแวดล้อมที่มันอบอุ่นที่มันเป็นมิตรภาพนะคะ ไม่ได้ไปเจอเจองานที่ <laughs> ที่แบบเหมือนที่ผ่านมานะ มีแต่แทงข้างหลัง มีแต่หลอกลวง มีแต่โกง มีแต่เสียดสี มีแต่เบียดเบียนกัน มีแต่เสือสิงกระทิงรัดยิ่งกว่าคุณนะคะ แต่ในเดือนนี้คุณจะไปเจอเจอกับคนที่เป็นมิตรสหายกับคุณ คนที่คุณทำงานสภาวะแวดล้อมทำงานคือมันอบอุ่น มันอบอุ่น มันสดชื่น มันเป็นเหมือนกับคุณได้เจอเจอสถานที่ที่คุณรู้สึกว่ามันเหมาะกับคุณ อยู่แล้วคุณรู้สึกว่าสบาย อยู่แล้วคุณรู้สึกว่าการเงินคุณหมุนคล่อง การงานคุณมั่นคง สุขภาพจิตคุณดีนะคะ อยู่แล้วไม่ใช่สุขภาพจิตแบบเนี้ย ในในเดือนเมษายนนี้นะ คุณจะได้ได้ไปอยู่ในที่ที่แห่งนั้น ถึงเวลาเนี่ยมันก็จะมีมีเซนส์อ่ะ คุณเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว ถึงเวลาเนี่ยมันก็จะมีเซนส์มีความฝันล่วงหน้ามาบอกคุณว่า เอ้ย คุณต้องเตรียมโยกย้ายแล้วนะ เอ่อ คุณต้องเตรียมไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วนะ เพื่อจะไปเริ่มชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ส่วนใหญ่เซนส์ของคุณน่ะเขาจะบอกคุณล่วงหน้าอยู่เสมอเนี่ย อย่างแม่หมอก็เริ่มฝันอีกละ ไปอะไรนะ ไปขนส่ง ไปสถานีขนส่ง เอ่อ เวลาฝันถึงไปสถานีขนส่ง จะหมอชิดก็ดี จะสุวรรณภูมิก็ดี จะที่รถไฟก็ดี นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเตรียมตัวโยกย้าย เปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยไปทางไกลอีกแล้ว มันเป็นลักษณะฝันเตือนล่วงหน้า อย่างเช่นฝันเห็นน้ำท่วมนี่ก็ใช่นะ อืม หลายๆอย่างขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยใช่หมดเลย ขี่ยวดยานพาหนะเนี่ยทั้งหมด หมายถึงการที่จะต้องเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนถิ่นฐานนะคะ อืม คุณจะได้ไปแต่ไปแล้วไปในทางที่ดีขึ้นใครที่รอคอยคนรักอยู่รอคอยมานานนานเนี่ย คนรักคนนี้เป็นคนรักที่เป็นจิตวิญญาณของคุณนะ เขาจะสื่อดวงจิตถึงคุณได้ คือคุณและเขาเนี่ย ไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะมีประเด็นดราม่า หรือว่าจะเงียบในความสัมพันธ์ยังไงก็ตาม คุณกับเขาจะสามารถสื่อใจกันได้ เข้าอกเข้าใจกันได้ ความรักมันจะอบอวลอยู่ตรงนั้น เอ่อ พูดง่ายๆว่าคุณเนี่ยคือโลกทั้งใบของเขา และเขาเนี่ยก็คือชีวิตทั้งชีวิตของคุณ แน่ คุณจะได้ไปเจอเจอรักคนนี้ คุณจะมีการเฉลิมฉลองในความรัก บางคู่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้บุตร ได้บุตรสมดังใจหวังนะ คุณจะได้ไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มัน ที่มันแบบ มีธรรมชาติอะค่ะ มีแม่น้ำ มีภูเขา มีธรรมชาติให้คุณนะคะ เอ่อ ได้อยู่อย่างสุขสบายอะ บางคนอาจจะเป็นเจ้าของรีสอร์ท เจ้าของฟาร์มเกษตรอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ทางนี้ทางนั้นคุณไม่ลืมที่จะเป็นผู้ให้เสมอเลย เอ่อ ถึงแม้บุคลิกภายนอกคุณจะดูเข้มดูดุ แต่จริงๆคุณเป็นคนที่ใจดีนะ ชอบทำบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้ว ดังนั้นในเดือนเมษายนนี้คุณได้เข้ามาเยอะคุณก็ไม่ลืมที่จะทำบุญเผื่อผู้อื่น และบางครั้งบุญกุศลที่คุณทำเนี่ยมันก็ส่งผลมาให้คนให้มีคนอุปถัมภ์คุณ อาจจะเป็นคนอุปถัมภ์จากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง เครือญาติของคุณก็ได้ หรือญาติที่เป็นผู้ชายในเครือญาติเจ้านายเก่าของคุณมาอุปถัมภ์เรื่องการงานการเงินคุณก็ได้นะ มาเปิดทางอะค่ะ เปิดทางให้คุณในเรื่องของงานเงินได้ หรือบางทีก็อาจจะเป็นคนรักของคุณเองที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่นะคะ เปลี่ยนจากชีวิตที่มันแบบโอ้โหไม่มีอะไรน่า น่ารื่นรมนะ ไปสู่ความรื่นรมนะคะ อ่ะ ทีนี้ไม่ต้องห่วงนะ เดือนเมษายนนี่เป็นเดือนแห่งการโยกย้าย เป็นเดือนแห่งการ อ่า ชีวิตไปสู่ความสุข ความรื่นรม ความสุขสบาย ความอยู่ดีกินดี ความมีความสุข การงานที่มั่นคง การเงินที่มีแต่เข้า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 อ่ะ ชีวิตเหมือนคุณนายอะค่ะ นี่บอกแล้วว่าคนสิงห์เตรียมตัวเป็นคุณนายได้ค่ะ เป็นคุณชายได้ค่ะ ชีวิตมันผ่านวิบากกรรมมาเยอะแล้วไง มันถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนแล้วล่ะนะ ดูซิว่าองค์พระพิฆเนศอยากจะ แนะนำอะไรคุณสักหน่อยไหมสำหรับคนสิงห์นะคะ แม่หมอก็รออยู่นะคะ รอเป็นมาดามเนี่ย ก็เดี๋ยวรอท่านพี่นะคะ เผื่อท่านพี่เขาจะเอาเงินมาให้สักก้อนหนึ่งนะ หล่นจากสวรรค์ตุบลงมาให้จะได้เป็นมาดามนะคะ <laughs> ของคุณนี่อาจจะมีคู่ครองนะ ของแม่หมอนี่ อืม ยากสักหน่อย โดยมากนะคนเป็นมหาเทพเนี่ยหาคู่ยาก เพราะคู่ของคุณก็เป็นมหาเทพเหมือนกัน อืม เวียนเจอก็ได้เจอ เวียนไม่เจอก็แล้วไปนะคะ ก็อยู่เป็นโสดไป อ่า ของแม่หมอก็ติดแงกนะคะ ยี่สิบเอ็ดองค์ไม่ได้ไปไหนละ มหาเทพทั้งนั้น อ่ะดูซิว่า อ่า ลูกคเนศอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างไหม ลำดับความสำคัญนะคะ priority นะ คุณก็ อ่า แน่นอนที่สุดแหละเดือนนี้คุณเตรียมแพ็คกระเป๋าเตรียมเดินทางนะ คุณอาจจะต้องเดินทางไปเที่ยวรอบโลก แล้วก็ไปกิจการกับแฟนของคุณรอบโลกก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ เพราะว่าเขาจะมามอบความรักมามอบโอกาสการงานให้คุณ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ หรือออกจากงานไปเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนไปอยู่กับเขาตลอดก็ได้นะคะ คือเดินทางไปกับเขาทุกๆที่อะค่ะ เห็นปะ เออชีวิตคืออยู่อย่างสุขสบาย ดังนั้นคุณก็อาจจะจัดเตรียมกระเป๋าว่า ถ้าไปยุโรปเอากระเป๋าใบไหนดี ไปออสเตรเลียไปไหนดี ไปเอเชีย ไปฮ่องกง ไปไปทำธุรกิจด้วยนะคะ อืม ธุรกิจร่วมกับเขานะคะ แล้วก็ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวติดกันเป็นตังเมไปนะคะ การงานก็เตรียมตัวค่ะ งานของคุณคงไม่ได้อยู่นิ่งกับที่นะ คงเป็นการเดินทางตลอดเวลา การเงินคุณไม่ต้องห่วงนะ อยู่สุขสบาย มีแต่ส่งส่งส่งมาให้คุณได้อยู่อย่างสุขสบาย จากนี้ไม่ว่าคุณจะจับงานธุรกิจอะไรมันจะมั่นคง และการเงินมันจะเข้าไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัว หรือว่างานที่สมัครงานไว้ก็จะได้ไปงานต่างถิ่นแดนไกลที่เงินมันดีนะคะ ที่สำคัญคือสภาวะแวดล้อมมันดีแหละไม่เสียสุขภาพจิตนะ ไม่ต้องเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ ไม่ต้องเครียด ความงดงามนะคะ อืม สิ่งสวยงาม สิ่งที่ดีอย่างที่บอกค่ะ The Empress กับ The World ความงดงามเหมือนกับชีวิตคุณกำลัง คุณผ่าน อ่า ถนนแห่งขรุขระเนาะ ถนนดวงจันทร์มา คุณผ่านถนนดวงจันทร์มา แล้วคุณกำลังเข้า เข้าสู่ถนนแห่งทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ พูดง่ายๆในเดือนเมษายนเนี่ย ปรับเปลี่ยนชีวิตคุณน่ะ จากดวงจันทร์น่ะ จากพื้นผิวดวงจันทร์ มันขรุขระมากๆเนาะ คุณจะไปสู่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ มันจะมีแต่ความสดใส ความรื่นเริง ความอบอุ่น ความสบาย ความอบอวลไปด้วยความรัก ความสุขสบายอะค่ะ ในเดือนเมษายนเนี้ย จนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย ความสำเร็จเห็นไหม ในเดือนนี้มันเหมือนกับชีวิตคุณได้ปรับเปลี่ยนอะ ปรับเปลี่ยนไปสู่ความสำเร็จ คู่รักของคุณนี่ไม่ใช่มาแบบธรรมดานะ มาแบบถวิลหา มาแบบรักคุณ มาแบบคลั่งไคล้คุณน่ะ มันเป็นความรักที่ถวิลหาคลั่งไคล้ถึงกันมากมาก ส่งจิตกันทุกวันทุกคืนนะคะ ที่สำคัญมาถึงแล้วอาจจะอาจจะพาไปจดทะเบียนสมรสเลยก็ได้นะ ไม่ต้องอะไรมากป่ะ ไปจดทะเบียนกันแต่งงานกันเลย เสร็จแล้วก็ป่ะออกเดินทาง อะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องปุบปับก็ได้นะ คุณเตรียมเตรียมไว้เลยค่ะ จะได้แต่งงาน มีคู่ที่รักคุณมากมาก เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ ชีวิตในเดือนนี้คุณจะสุขสมหวัง คุณจะสุขสบาย คุณจะสุขสำเร็จสมหวังตามที่คุณวาดฝันไว้นะคะ ใครวาดฝันอะไรไว้ ฝันไว้เลยค่ะ คุณไม่ได้มีโชคลาภมาจากหวยนะ การเงินการทองมันมาจากธุรกิจกับคู่ครองของคุณ แล้วมันจะทำให้คุณแบบอยู่แบบราชินีอ่ะ อยู่แบบมาดามอ่ะ อยู่แบบคุณชายคุณนายอะค่ะ โอเคเนาะ ถ้าเดือนนี้มันจะมาหาคุณ คุณก็รีบอ้าแขนรับนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอก็ต้องรีบอ้าแขนรับสักหน่อยเนาะ <laughs> อ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ